รีวิวโรงแรม Grand Mercure Beijing Central นะคะ เราจะมาดูกันว่าใกล้รถไฟใต้ดินจริงๆหรือเปล่า ใกล้ห้างจริงไหม หรือว่าอัปเดตนะคะว่ามีร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดเลยค่ะ สองคืนแรกนะคะ เราไปนอนที่ The Universal Studio Grand Hotel ค่ะ เพราะว่าเราไปเที่ยวที่ Universal ปักกิ่งกันก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ตามไปดูนะคะ อี พี หนึ่ง ค่ะ บ๊ายบาย โรงแรม Universal Studio Grand ปักกิ่ง เป็นโรงแรมที่คุ้มค่าแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะเดินทางเข้าเมืองกันโดยรถไฟฟ้าสายหนึ่งค่ะ สามารถไปขึ้นได้ที่สถานีรถไฟ ซับเวย์ตรง Universal City Walk นะคะ นั่งยาวๆไปเลยค่ะ ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ไปลงที่ Xidan ค่ะ โชคดีนะคะที่สายหนึ่งนี้นะคะ ไปลงที่ Xidan แล้วก็สามารถไปที่โรงแรม Mercure ได้เลยค่ะ เราก็เลยนั่งแค่สายเดียวนะคะ แค่นั่งนานหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห กระเป๋า ใช่ ต้นไม้ร่มรื่นดีจริงๆเลยที่นี่
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ อันนี้เป็นบริเวณล็อบบี้นะคะ ก็จะเจอพนักงานที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ได้ Welcome Drink นะคะ เป็น Starbucks ด้วยค่ะ ที่นี่จะมี Starbucks ของตัวเองอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็สามารถนำบัตร Welcome Drink มาแลกกาแฟได้เลยค่ะ เราจองได้นะคะ เป็นห้อง Superior Room นะคะ สอง เตียงเดี่ยวนะคะ ก็คือ two single bed ก็ราคาพักที่นี่ ห้า คืนเลยนะคะ รวมอาหารเช้าทั้งหมดก็ประมาณ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หยวนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ สำหรับ ห้า คืน ตกคืนละประมาณ สี่พัน นิดๆ ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าเราพักกันถึงผู้ใหญ่ สอง คน แล้วก็เด็ก หนึ่ง คนค่ะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ไปพักเรียบร้อยกลับมานะคะ ก็ได้สิทธิ์จากคะแนนของ Accor ค่ะ เป็นคะแนนรางวัล แล้วก็คะแนนสถานะด้วยค่ะ
รีวิวห้อง Grand Mercure Central มีไดร์เป่าผม เครื่องอาบน้ำ มีน้ำฟรี ก็มีมินิบาร์ ก็เป็นเตียงแบบเตียงเดี่ยวสองเตียง
เดี๋ยวไปหาเซเว่นแวะ ก็กินอะไรไปก่อนเลย
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวตรงนี้มีร้านข้าวเดี๋ยวไปให้มาริเขากินไปเลย
อืม
ได้โอ้นี่เราเห็นบ้านเมืองเก่าๆด้วยนะ
ตรงใกล้ๆโรงแรมนะคะ จะมีร้านอาหารเป็นแบบ local นะคะ ราคาประหยัด มีอยู่ประมาณร้านสองร้านค่ะ ก็สามารถไปฝากท้องกันได้ค่ะ เดินไม่ไกลมาก อาหารเช้าของโรงแรมที่ Mercure นะคะ ก็เรากินกัน ห้า วันเลยค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบื่ออะไรนะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเลยค่ะ ร้านอาหารจะอยู่ที่ชั้นสองของโรงแรมนะคะ ก็จะมีทั้งพวก cold cut อาหารจีน อาหาร ฝรั่งนะคะ พวกเบเกอรี่ก็มี หรือว่าจะเป็นพวกคล้ายๆเป็นเจียนปิ่งนะคะ ก็จะมี แม่ครัวค่ะ มีเชฟนะคะ มาคอยทำให้ทานสดๆ แล้วก็จะสลับกันไปในแต่ละวันค่ะ
อืม ใหญ่มันเปลี่ยนเป็นแบบว่า
ก็เหรอ มีขนมเปี๊ยะ นี่มีร้านมินิมาร์ทอยู่หลังโรงแรม ซึ่งอยู่หลังโรงแรม Grand Mercure ตรงนี้
สำหรับใครนะคะที่เป็นห่วงว่า เอ๊ะ จะซื้อของยังไง มีมินิมาร์ทไหม ปรากฏว่าเราไปเจอร้านมินิมาร์ทร้านเหลืองๆแบบนี้นะคะ ที่หลังโรงแรม Mercure ค่ะ ก็ทำให้สะดวกเลยนะคะ เวลาต้องการขาดเหลืออะไรนะคะ ก็สามารถลงมาซื้อได้เลยค่ะ โรงแรม Mercure นะคะ จะใกล้รถไฟหลายสายมากๆเลยค่ะ ก็จะมีรถไฟสายหนึ่งนะคะ ซีต้าน เราก็จะใกล้รถไฟสถานีนะคะ ซวนวู่เหมินนะคะ ซึ่งเป็นสถานีที่เป็น interchange ระหว่างสายสองแล้วก็สายสี่ค่ะ เอ่อ ถ้าเดินนะคะ ถ้าใกล้ที่สุดก็คือเดินไปสถานีซวนวู่เหมินเนี่ยค่ะ จะใกล้มาก ออกจากโรงแรมแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เดินไปนิดเดียวนะคะ ก็จะเจอทางลง subway เลยค่ะ ทางลงรถไฟใต้ดิน ส่วนสถานีซีต้านที่เป็นสายหนึ่งอะค่ะ ก็ต้องเดินไปสองบล็อกนะคะ ก็จะเป็นรถไฟสายสีแดงค่ะ แล้วก็ตรงสี่แยกนะคะ ถ้าข้ามถนนไปด้วย เอ่อ เข้าทางใต้ดินนะคะ ก็จะไปทะลุห้างเดอะนิวค่ะ ก็จะเป็นโซนที่เป็นบริเวณของซีต้านละ ก็จะมีพวกห้างจอยซิตี้ แกรนด์แปซิฟิก แกรนด์แปซิฟิกนะคะ ก็สามารถไปเดินเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มาวันแรกๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าห้างอยู่ตรงนี้นะคะ กว่าจะรู้นี่ก็เข้าวันที่สองหรือวันที่สามแล้ว แล้วก็วันสุดท้ายค่ะ เราก็ข้ามไปเที่ยวตรงห้างตรงนี้นะคะ ก็มีการจัดสวนหน้าห้างมีใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่สะดวกสบายโรงแรมหนึ่งเลยค่ะ
ทางออกนี้คือทางออก E เราจะข้ามถนน พอลงทางออก E นะ เข้ามาเนี่ย ตรงเนี้ยไปลงสายหนึ่งสีแดงได้ แต่อันนี้ข้างหน้าก็คือเป็นห้างเลย ทะลุไปที่จอยซิตี้ ไปที่เดอะนิว ไปที่อะไรนะ ไอแพนแปซิฟิกเหรอ แกรนด์แปซิฟิก
ก็สรุปโดยรวมนะคะ โรงแรม Mercure ก็เป็นโรงแรมที่สะดวกแล้วก็ใกล้ห้าง ใกล้รถไฟฟ้า มีร้านสะดวกซื้อค่ะ